เมื่อคืนนี้เพจนางแบกหมออั้มอิราวัตโพสต์แซะถึงพระเอกท่านหนึ่งว่า พระเอกกามโตท่านหนึ่งเคยพึ่งบารมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งตอนเข้าวงการรับงานละครพรีเซนเตอร์ต่างๆ ตอนสร้างบ้านก็เคยขอยืมเงินผู้ใหญ่ท่านนี้ แต่พอผู้ใหญ่ท่านนี้มีปัญหาด้านการเงินแล้วขอยืมกลับพระเอกกามโตกลับปฏิเสธแล้วโทรไปมาว่าร้ายผู้ใหญ่ท่านนี้ต่างๆ นานาทั้งๆที่พระเอกคนนี้โพสต์อวดรวยแจกเงินลูกน้องเป็นฟ่อนๆแถมโพสต์สร้างภาพอวยตัวเองเป็นคนดีที่เขียนเนี่ยแต่จะบอกว่าคนเนรคุณน่ะไม่มีวันเจริญก็สร้างภาพต่อไปเขารู้พฤติกรรมกันหมดแล้วพร้อมเมนใต้โพสต์ให้ไปเดากันเองแค่นั้นละค่ะชาวเน็ตต่างก็คาดเดากันว่าพระเอกคนนั้นคืออาร์ตพศุตม์ไม่นานนักอาร์ตพศุตม์ก็มาเม้นตอบกลับถ้าหมายถึงตนแล้วก็เปิดมาเลยแมนๆหน่อยพร้อมชี้แจงประเด็นที่กล่าวถึงเป็นข้อๆอย่างละเอียดยิบพร้อมเสมอนะถ้าแน่ก็มาโหนกระแสกันสักรอบไหมทางด้านหมออ้ำก็แรงไม่แพ้กันโพสต์โต้กลับจะขึ้นมึงขึ้นกูทำไม ร้อนตัวเหรอโพสต์เนี่ยเขาโพสต์ถึงพระเอกจ้าไม่ได้หมายถึงพระรองโว้ยทางอาร์ตเองก็โพสต์กับตัวเองเป็นคนให้ผู้ใหญ่ที่พูดถึงมายืมเงินตนเหรอถึงรู้ละเอียดขนาดนี้ทางหมออ้ำก็เหมือนจะเริ่มรับมือไม่ไหวเลยแท็กหาอาร์ตว่าแน่ใจนะว่าจะโพสต์แบบนี้เป็นเชิงขู่จะฟ้องพร้อมแท็กถึงทนาย แต่อาร์ตพศุตม์ก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดพร้อมตอบกับทุกโพสต์ทุกคอมเมนต์ท้าให้เปิดชื่อพระเอกที่ว่ามันเลยเซ่เรียกได้ว่ามวยถูกคู่มาก ซึ่งเรื่องก็เหมือนจะไม่จบง่ายๆแค่นี้ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่ายกนี้ใครจะชนะ